เห็นไหมคุณตรีเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
มันต้องพูดอย่างนี้มันถึงจะฟังฝรั่งรู้เรื่องไม่แต่อยากรู้เรื่องแต่คุณไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยโครงพื้นฐานก็ไม่ใครอธิบายให้คุณจะไปรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะโครงพื้นฐานนะ นี่คือโครงพื้นฐาน โครงประโยคพื้นฐานสำเร็จรูปที่เราต้องมีในหัวแล้วก็ไปพูดแล้วมันก็จะรู้อ๋ออย่างนี้เองอย่างนี้เองเหมือนคุณมณีจันทร์ที่เขาทำงานอยู่เจ้าของโรงแรมอยู่พิษณุโลกเขาก็เพิ่งมาปลดล็อกเขาว่าสุดยอดปลดล็อกได้จริงเขาก็ว่าอย่างเงี้ยเขาก็ว่าเขา แต่ว่าเขาไม่เคยเรียนที่ไหนไงเขามาเรียนกับผมเลยเขาเลือกเนี่ยเขาเลือกเรียนเลยนะครับแต่คุณยังต้องไปผ่านอะไรมาแบบบางครั้งก็ไปผ่านมาหลายที่ก็ไม่ใช่มันไม่ดีหรอกบางครั้งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์พวกคุณอ่ะเข้าใจไหมไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
นะ นี่แหละเคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนไหมคุณตรีอ่ะ
อันบ่ค่ะ
แสดงว่าไม่เคยเรียนมาแสดงว่าครั้งแรกเลยเหรอครับ
ค่ะครั้งแรก
โอ้อย่าหาน้อยคนนะที่จะมาเรียนกับผมครั้งแรกน้อยมาก น้อยจะมีแต่แบบว่าไปผ่านสนามรบมาแล้ว ผ่านสมรภูมิเขาเรียกว่า ผ่านสมรภูมิภาษาอังกฤษว่า ผ่านไปเยอะ จริง นะครับแล้วก็หนักใช่ไหมคุณราตรี
ไอ้เบิ่งใน YouTube ก็บ่เข้าใจแหมค่ะ
คุณมัสซีแล้วก็หนักใช่ไหมคุณมัสซีหนักใช่ไหมไปเรียนที่ผ่านมาหนักไหม
โอ้หนักค่ะเขาสอนเหมือนหนูจะไปเรียนต่อด็อกเตอร์ยังไงไม่รู้ tense มาหมด12 tense
แล้วเขาไม่คิดหรือว่าเขาจะไปใช้ยังไงประโยชน์อะไรทำไมถึงไปขนาดนั้นน่ะ
คิดว่าเขาจะหนูจะไปสอบเรียนด็อกเตอร์หรือไงก็ไม่รู้ปวดหัวมากเลยค่ะ
ไม่ได้แบบนั้นคือเรียนไปก็พูดไม่ได้ผมบอกเลยมันเหมือนเราเรียนอยู่มัธยม
ใช่
มันเหมือนเราเรียนอยู่มัธยม เราเรียนไม่ต่างกันเลยถ้าจะสอนอย่างนั้นไม่ต่างกันกับมัธยมหรอกเชื่อผมเนี่ย นะผมผ่านมาแล้วผมไม่ได้ก็ไอ้แบบนั้นแหละผมมานั่งหาเทคนิคใหม่อ่ะไม่ได้อ่ะไม่ผ่านนะแบบนั้น
ไม่ผ่านไม่ผ่านค่ะ
หนักเกินถ้าแบบนั้น12
ค่ะ
tense เพื่อเขาใช้กันแค่3 tense อดีตปัจจุบันอนาคตจบแล้วจะให้เขาไปเอาอะไรเยอะแยะ
โอ้โห12 tense กิริยาสามช่องอีกนะครู
โอ้ยตายแล้ว บทเอาจริงๆนะเอาแค่ช่องเดียวเขาก็รู้แต่คุณไปบอกเวลาเขา เอาแค่ว่า
ใช่ค่ะ
I eat ไม่ต้อง ate ก็ได้ I eat ก็ได้ เราก็ใช้ไปเลยไม่เป็นไรเขาเข้าใจเราใช้ไปเลยถ้าจะเอาไปพูดไม่ได้สอบอ่ะ
อืม แม่นเนาะ
I see ก็ไม่ต้อง saw ก็ได้ I see you already ใส่เข้าไปเลยฉันเห็นคุณเรียบร้อยแล้ว already คือเรียบร้อยใส่เข้าไปI eat you already ฉันกินคุณเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ค่ะ อย่างนี้เขา อย่างนี้เขาก็เข้าใจ
อืม
already
แล้วค่ะแค่ใส่เวลาเข้าไป
อะไรนะครับ
ถ้าอย่างนี้เขาก็เข้าใจแล้วค่ะไม่ต้องไปแบบสามช่องหรอกแค่ระบุเวลา
จบครับจบแล้วมันได้ไปสอบถ้าเราอยาก ate กับเขาก็คือฟังเขาก็พูดไปเอา eat ate ก็ให้เข้าหูหน่อย eat eat หรือ ate ate มันก็กินนั่นแหละ sleep slept ก็นอนนั่นแหละเอาว่าไปถ้าเห็นเล็บเล็บลิบลิบเนี่ยก็คือนอน sleep slept ก็ผมก็จะสอนอยู่ไม่ใช่ไม่สอนแต่ผมจะไม่ได้สอนแบบท่องผมจะสอนแบบให้เห็นภาพ จะไม่สอนแบบว่าต้องท่องนะอันนี้มันไม่ได้ถ้าเป็นนั้นสมองมันจะต้านทันทีเพราะมันเป็นวิธีที่มันต้านเรามาตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมแล้วเข้าใจไหมครับ
อ๋อ
มันต้าน
ค่ะ
มันต้องไล่มาเลยอย่างเงี้ยนะ เอาไปทวนวิดีโอย้อนหลังนะครับทวนดีๆเพราะว่าผมมีคอร์สวันนี้ก็จะมีคอร์สคู่ต่อจากคุณอีกคู่หนึ่ง นะครับอีกคู่หนึ่ง
ค่ะ
สำหรับคอร์สนี้เดี๋ยวผมแจ้งนิดหนึ่งว่าคอร์สนี้จะได้อะไรคอร์สนี้จะลงลึกแต่ไม่ได้ลงลึกแบบหนักลงลึกแบบเราจะเข้าใจว่าภาษาฝรั่งเขาทำยังไงเขาพูดยังไงออกเสียงยังไงวันนี้เราจะมาลุยกันให้หมดนะครับนะ พอได้นะไปฝึกพูดแล้วต่อไปจะมีคำกริยามีอะไรสนุกมากต่อไปจะสนุกมากภาษาอังกฤษมันจะเป็นเหมือนขั้นบันไดมันจะเติมเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น
ส่วนมากจะ
ไปถึงขั้นสูงๆจะสนุกจะเรียนภาษาอังกฤษสนุกเหมือนลูกศิษย์คนอื่นๆนะครับ กลุ่มอื่นๆเขาก็มีความสุขเหมือนพวกคุณนี่แหละนะครับก็จะไปเรื่อยๆมันเป็นวันแรกมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เป็นยังไงคุณพาคินเรียนวันแรกเล่าให้ฟังหน่อย
ดีครับดีครับมัน ก็คือ มันได้สตาร์ทสนทนาเลยอะครับ
ใช่
เคยไปเรียน grammar
ต้องสตาร์ทอย่างนี้ ใช่
ไวยากรณ์ที่แทบหัก
มันอยู่ด้วยกันนี่แหละให้มันอยู่ด้วยกันไปเลย
มันเด่น
ไปด้วยกันเลย ไปด้วยกันเลย เอาอย่างนี้แหละฝรั่งมันคุยอย่างนี้แหละ ถ้าอย่างนั้นไม่มีคนไปอยู่ 2-3 เดือนประเทศนอกพูดอังกฤษได้นะอยู่แค่เดือน2 เดือนอยู่ประเทศนอกเนี่ยพูดอังกฤษได้ก็เพราะว่าเขาเรียนกันอย่างนี้เขาพูดเอาเลย ครับคนไทยไปอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยบางคนเขาพูดได้อะ
ครับ
พูดถึงพวกพูดได้นะเดือน2 เดือนเขาก็พูดอย่างนี้แหละครับนะเขาพูดอย่างเงี้ย
อาจารย์ผมถามนิดนึงครับไอ้จังหวะออกเสียงไอ้ ท้ายเสียงเนี่ยเออมันผมออกไม่ค่อยได้อย่างคือ
เดี๋ยวก็ค่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวผมก็จะสอนหมดแหละ
วิ
สนุกไหมวันนี้สนุกไหมครับผิดหวังไหมคุณภาคินเรียนวันนี้ผิดหวังไหม
วิดีโอนี้จะดู
โอ้ ไม่ผิดหวังเลยครับ
นั่นแหละ
ผมจะ ผมเริ่มท้อแล้วนะผมเริ่มท้อแล้ว <laughs> 3 เดือนเนี่ยผมนั่งด
จริงๆบางคูนต้องเริ่มท้อก่อนถึงจะมาได้มันต้องสู้อย่างนั้นจริงๆคนต้องท้อก่อนนะจริงๆอ่ะ
วิดีโออะไร
เหมือนจะไหวหรือเปล่านี่ใช่ไหมเริ่มท้อใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเหมือนจะท้อแล้วแล้วเคยติดตามอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์จะเปิดคอร์สไอเรียนส่วนตัวอาจารย์ก็ไม่ว่างอ่ะที
ใช่ไม่ว่างยากมันว่างก็ต้องเข้าคิวถ้าไม่เข้าคิวไม่ได้หรอกเพราะว่าเรารับนักเรียนก็ต้องรับดูแลเขาเต็มที่แล้วค่อยเปิดรับใหม่อย่างเงี้ยครับ
รอหลายเดือนแล้วเนี่ยผมก็รออาจารย์หลาย
เราไม่ต้องเร่งเราก็ต้องดูแลไปเราไม่ต้องไปเน้นธุรกิจมากเราก็คือเราต้องดูแลต้องทุ่มเทให้เขาเลยเขามาให้มันเรียบร้อยแต่ละคนแต่ละคนไปอะครับ
ครับ
ต้องอย่างนั้นให้เขา
โอ้
ให้เสร็จเป็นลายๆไปอะนะครับ
ยอดเลยอาจารย์
เสร็จเป็นลายๆให้เขาได้เอาไปใช้ได้อะครับ แล้ววิดีโอเขาได้ฟังตลอดในรถในอะไรขับรถก็ฟังอะครับฟังไปแล้วก็พูดไปดีไม่ดีเราจะได้โอกาสเยอะเลยนะครับโอกาสในชีวิตทำงานบริษัทฝรั่งอะไรต่อไปประเทศเราก็มีฝรั่งมาอยู่เยอะอยู่แล้วคนได้ภาษาคือคนได้ connection ได้โอกาสอยู่แล้วครับ
ครับ
แน่นอน
ใช่ครับ
ได้แน่นอนแล้วภาษาเราดีเราพูดดีเรา take care เขาดียังไงมันก็ดีครับนะ มันก็ดี
ครับ
ถามเป็นไปมาถามสารทุกข์สุขดิบเป็นเนี่ยสุดยอดเลยนะผมว่า ไปไหวเลย
ครับ
คุณประนอมเป็นยังไงคุณประนอม
โอเคค่ะอาจารย์สนุกค่ะแล้วก็จะไปทบทวนนะคะ
เนาะต้องทบนะต้องทบอันนี้แหละอย่าไปทบวิดีโออื่นทบของเราวิดีโอของเรามันจะทำให้เราอินกับมันได้มันเป็นหนังที่เราแสดงด้วยกัน
อาจารย์ วิดีโอ วิดีโออันนี้ดูได้เลยพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้ดูได้เลยใช่ไหมคะ
ดูได้อีกไม่ถึงชั่วโมงหรอกไม่ถึง30นาที20นาทีเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็โหลดให้แล้ว เขาก็อัปโหลดให้แล้วเขาก็ดาวน์โหลดให้แล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ เราก็เรียนซ้ำซ้ำเอานะ
ก็เรียนตลอดเลยก็เรียนหมุนไปหมุนมาพูดตามปากเราพูดมุมมามุมมาตามพูดให้เป็นนะครับแล้วก็คิดหาคำมาจับใส่เดี๋ยวผมก็จะสอนคำต่างๆให้วันครั้งหน้า คุณจะได้เห็นเลยว่าโอ้ภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้เหรอมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้มีชั่วโมงเรียนอีกใช่ไหม
ลองดูครับตั้งหนึ่งคุณภาคินไม่ต้องท้อภาษาอังกฤษมันอยู่รอบคุณแล้วมันอยากเข้าใกล้คุณมากแล้วตอนนี้นะไม่ต้องท้อนะ
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ต้องท้อเพราะว่าคนเป็นปัญหาเนี่ยคอร์สต่อไปก็เป็นเภสัชกรเขายิ่งเก่งศัพท์เขาเยอะกว่าผมอีกเขาก็ยังมีปัญหาในการพูดเหมือนกันเห็นไหม มันก็ต้องเติมนะครับเนี่ยต่อไปเนี่ยเจ้าของร้านยาอีก นะครับอยู่ที่กรุงเทพ prefer ได้บัตร
พูด
I like I like คือฉันชอบ I like I like แปลว่าฉันชอบนะครับ
อะไร
I like
ไลค์
I like apple ฉันชอบลูกแอปเปิลเนี่ย I like Thai food นะอันนี้คือฉันชอบ แต่ถ้าชอบมากกว่า
อืม
I prefer Thai food คือฉันชอบอาหารไทยมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยคืออันอื่นก็ชอบอยู่แต่ชอบอันนี้มากกว่า
โอ
prefer แปลว่าชอบมากกว่า
พีโอ
I prefer Thai food I prefer to live in Thailand ฉันชอบอยู่ประเทศไทยมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ prefer แปลว่ามากกว่าชอบมากกว่า prefer แปลว่าชอบมากกว่าเลยพูดง่ายๆ
อืมอืม
I prefer
พี
I prefer
prefer
Thai food ฉันชอบอาหารไทยมากกว่า I prefer to live my city ฉันชอบอยู่เมืองฉันมากกว่าเห็นไหมมันจะคนละอารมณ์ฉันชอบกับชอบมากกว่าไม่เหมือนกันนะครับมันจะออกมาคนละอารมณ์
พีเวิร์
เข้าใจไหมครับ ชัดไหม
เข้าใจค่ะ
อ่า
ชัดเจนเลยนะครับ
เข้าใจค่ะ
ผิดหวังไหมวันแรก
ชัดเจนค่ะ
ผิดหวังไหมวันแรก
ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
<laughs>
ดีใจมากแล้วจะพัฒนาให้เต็มที่เลยนะครับ อะไรที่จะทำต่อไปเขาคือ longer จะทำจะอยู่กับเขาหรือจะเลิกกับเขาจะรักเขายังไง
Longer
longer คือต่อไปยาวเลย longer
Longer
แต่ถ้าจะจบความสัมพันธ์ถ้าใส่คำว่า
ลอง
no longer ไปก็คือไปต่อไม่ได้ ยาวต่อไปไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วNo longer.
อื ม
I love you no longer. ฉันรักคุณก็จริงนะ แต่มันไปต่อไม่ได้ I love you no longer. ฉันรักคุณไปต่อไม่
อืม
ได้
no no longer
Yeah, ได้ไหมครับ เห็นภาพไหม Yeah. นี่คือความสวยงามของภาษาที่เราต้องมีในการคุยกับฝรั่งนะครับI
เห็นค่ะ
used to use กับ to I used to คือฉันเคย I used to love you 2 years ago. จะเคยรักคุณเมื่อ2ปีที่แล้ว I used to eat ฉันเคยกินมัน อันนี้เคย ฉันเคยอะไรบอกเลย I used to คือฉันเคย I used to love you 5 years ago.
อืม
ฉันเคยรักคุณเมื่อ5ปีที่แล้ว
I
I used to see you 5 years ago. ฉันเคยเห็นคุณเมื่อ5ปีที่แล้ว 5 years ago เข้าใจไหม used to คือฉันเคย ถ้า I am used to
ยูทู
มี am ด้วย I am used to คือฉันเคยชิน I am used to love I am used to ฉันเคยชินกับการ drive car เคยชินกับการขับรถ I am used to work here ฉันเคยชินกับการทำงานที่นี่ I am used to อันนั้นคือฉันเคยชิน เข้าใจไหมครับ
I M U ทู
I am used to sleep with you ฉันเคยชินกับการนอนกับคุณ
ยู
คือวันไหนไม่ได้คุณฉันก็รู้สึกนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือฉันเคยชิน I am used to
ยู
เข้าใจไหมครับ
ยู ยูตัวไหนคะครู
อ๋อ
USE บอกคะ
คำว่า I used to นี่คือฉันเคย โอเคไหม I used to
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ถ้า I am used to ก็เหมือนเดิม แต่มี am แปลว่าเคยชิน I am used to loving you ฉันเคยชินการรักคุณ I
I
am used to cooking for you ฉันเคยชินกับการทำอาหารให้คุณ
to.
every morning ทุกเช้า I am used to clean my home every day ฉันเคยชินกับการทำความสะอาดบ้านทุกวัน I am used to washing I am used to watering the tree ฉันเคยชินกับการรดต้นไม้ watering water the tree water the tree water แปลว่าน้ำแต่ถ้า water the tree ก็คือรดเอาน้ำเนี่ยไปรดต้นไม้
Water the tree
water the tree เข้าใจไหมครับ
Water the tree
ครับ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือให้เห็นคร่าวๆวันแรกมาก็จัดเต็มให้ละ วันนี้จัดเต็มอยู่นะครับ จัดเต็มให้เลยวันนี้นะครับ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?